นะมาพูดคุยกับพระอาจารย์มหาต่อนะคณะหกวัดพระนารายณ์มหาราชท่านเป็นนะผู้ที่ดูแลการจัดงานในวันพรุ่งนี้นะครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์
ขอเจริญพร นะ โยมอนุชา
ครับ
แล้วก็โยมแดงเอกคัมภีร์แล้วก็สาธุชนทุกท่านนะที่ติดตามไลฟ์สดทั้งของคัมภีร์นิวแล้วก็ของพระอาจารย์นะทุกคนที่ ได้ มีจิตศรัทธาพระอาจารย์ก็ขออนุโมทนาก่อนอื่นก็ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระธรรมวรนายก ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดแล้วก็ตำแหน่งท่านนั้นเป็นเจ้าอาวาสวัดพระนารายณ์
ครับ
พร้อมด้วยท่านเจ้าคุณพระศรีราชสมาจารมุนี
ครับ
รองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็คณะพระภิกษุสงฆ์ภายในวัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหารทุกรูปทุกท่าน
ครับ
แล้วก็ขอเจริญพร นะวันนี้ เป็นวันดีนะที่อาตมาภาพได้มาพบปะ กับญาติโยมอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะที่มีโอกาส พิธีดีงานบุญงานกุศล นะที่วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร ก็ให้ทุกท่านช่วยแชร์นะ
ครับ
แชร์ไปที่หน้าเฟซของตัวเองนะกดแชร์ไปที่หน้าเฟซของตัวเองแล้วก็กระจายข่าวบุญว่า
ครับ
ร่วมบุญหล่อพระในวันพรุ่งนี้
ครับ
นะกดแชร์ก่อนนะก่อนที่นะการกดแชร์หรือกดไลค์เนี่ยเป็นเป็น
ครับ
สะพานบุญอีกสะพานหนึ่ง
ครับ
นะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มาก็ตาม นะแต่ว่าเราได้แชร์ข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่ดี
ครับ
นะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการบอกบุญหล่อพระ นะแล้วเราถ้าเรายิ่งแชร์มากเท่าไหร่นะแชร์ไปที่เพจของที่เรารู้จักก็ดีเพจของตัวเองก็ดี
ครับ
นะแชร์ไปทุกๆเพจเนี่ย นะ การกระจายข่าวบุญเนี่ยก็จะเป็นอานิสงส์เหมือนกัน
ครับ
อานิสงส์ให้กับญาติโยมทุกคนอันนี้เป็นอีกหนึ่งบุญนะ
ครับ
นะเวลาโยมเห็นข่าวบุญนะใน Facebook ต่างๆเนี่ยโยมก็แชร์เข้าไปในหน้าเพจตัวเองหน้าเฟซตัวเอง ตรงนี้ก็เป็นบุญอีกหนึ่งบุญก็คือเป็นบุญที่เป็นกระบอกเสียงนะช่วยกันประชาสัมพันธ์บอกข่าวสารงานบุญแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ ที่ทราบกันดีทั้งประเทศไทยเนี่ยพรุ่งนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของ นะ ในหลวงรัชกาลที่ห้า
ครับ
เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ที่เราทราบกันนี้ว่าเป็นวันปิยมหาราช นะในหลวงรัชกาลที่ห้านี้เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีคุณูปการ นะต่อประเทศชาติบ้านเมือง นะเป็นผู้ที่ปลด เขาเรียกว่า ปลดแอกให้กับ พวกทาส
ครับ
ทั้งหลาย
อืม
ให้ได้มีเสรีภาพมีสิทธิเสรีชนเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้
ครับ
เราจะมาสร้างกุศลสร้างบุญ นะในการที่จะ หล่อพระพุทธมหาจักรพรรดิแล้วก็ลอยพระพุทธบาทเนี่ย อุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงนะรัชกาลที่ห้าแล้วก็ ทุกๆพระองค์นะตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่เก้า
ครับ
ที่เราสาธุชนทั้งหลายได้มีความเคารพศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วก็ชาติไทยของเราแล้วก็ นะศาสนาที่เราได้มี หลักธรรมในการดำเนินชีวิตก็อยากจะประชาสัมพันธ์ นะวันพรุ่งนี้เนี่ยการหล่อพระมหาจักรพรรดิเนี่ยไม่ได้มีกันบ่อยๆญาติโยมท่านทั้งหลายสาธุชนทุกท่าน
ครับ
นะการหล่อพระคือการได้สร้างบุญ
อืม
นะอาตมาจะบอกญาติโยมว่าอย่างนี้ว่าการสร้างบุญนั้นนะมีมีด้วยกันหลายหลายอย่างนะอาจจะเป็นศีลเป็นทานเป็นภาวนา นะประการแรกที่เราจะสร้างพรุ่งนี้คือการได้สร้างพระ นะพระพุทธรูปหนึ่งองค์เนี่ยคนกราบไหว้ นะ ไม่รู้กี่ร้อยกี่หมื่นกี่แสนกี่พันล้านครั้ง เพราะฉะนั้นพระพุทธรูปเนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนา
ครับ
เป็นสัญลักษณ์ของความดีงามเป็นสัญลักษณ์ของความงดงาม เพราะฉะนั้นคนโบราณสมัยก่อนจึงนิยม การสร้างพระพุทธรูป
ครับ
นะเพราะอานิสงส์ของการสร้างพระพุทธรูปนี้ มากมาย นะจะทำให้ผู้ที่มีศรัทธานี้ นะใครได้มากราบไหว้พระที่เราสร้างที่เราได้ฝาก บุญไว้เนี่ย นะกราบกี่ครั้งสวดมนต์กี่ครั้งภาวนากี่ครั้งเราก็จะได้อานิสงส์ตลอดไป
อืม
เพราะฉะนั้นบุญของการหล่อพระ เป็นอานิสงส์ที่ ทำให้เขาเรียกว่า เพิ่มบุญเก่าแล้วก็เสริมบุญใหม่แล้วก็ตัดเคราะห์กรรมต่างๆที่เป็นกรรมวิบากกรรมในอดีตชาติที่อาจจะทำนะด้วยเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดีเพราะฉะนั้นการหล่อพระเป็นการได้ ฝากรูปลักษณ์ที่เป็นรูปลักษณ์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยไว้ในแผ่นดินไว้ในโลก
ครับ
อยากจะฝาก พุทธศิลป์ที่เป็นพุทธศิลป์พระมหาจักรพรรดิเนี่ยนะหลายท่านเนี่ยทราบดีอยู่แล้วถ้าใครที่เป็นนักประวัติศาสตร์หรือใครที่มีความศรัทธาหรือสายจักรพรรดิทุกๆสายเนี่ย เราจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า นะการได้ร่วม นะสร้างพระเนี่ย บุญมหาศาลเลยนะแล้วก็พระมหาจักรพรรดิที่องค์ที่ ที่ประดิษฐานอยู่และมีอายุมากๆเนี่ยอาจารย์ที่เคยไปกราบแล้วมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วมีความ นะใครไปกราบแล้วจะโชคดีนี่ก็คือที่ วัด หน้าพระเมรุที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นคือเป็นพระพุทธมหาจักรพรรดินะทรงเครื่องนะเราจะเห็นว่าท่านจะมีนะชฎามีมงกุฎมีเครื่องทรงมีสังวาล
ครับ
นะต่างๆนะเพราะฉะนั้นเราหล่อครั้งนี้เราหล่อทั้งองค์ท่านแล้วก็หล่อทั้งเครื่องทรงท่าน นะด้านหลังพระอาจารย์ นะเป็นพระพุทธมหาจักรพรรดิแต่ปางยืนและเป็นปางเปิดโลก
ครับ
แต่ที่เราจะหล่อในวันพรุ่งนี้วันปิยมหาราชนี้คือปางสะดุ้งมาร
อืม
นะหรือว่าอีกเรียกอย่างนึงคือปางมารวิชัย
ครับ หน้าตักเท่าไรครับพระอาจารย์
นะ หน้าตักห้าสิบเก้านิ้ว
โอ้ ถือว่าเป็นองค์ใหญ่
นะใช้น้ำหนักทองเนี่ยนะเหยียบตันนะเป็นตันนะโยมนะ
โอ้
นะองค์ใหญ่แล้วก็อยากจะ
ครับ
ให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสนะท่านที่อยากจะร่วมบุญคือส่งรายชื่อมาได้เลย
ครับ
นะติดต่อที่คุณแดงแล้วเดี๋ยวคุณแดงจะนะส่งรายชื่อแล้วเขียนนะเขียนเป็นเป็นก้อนทอง
นะฮะ เป็นแท่งทองแท่งเล็ก
นะจะเป็นก้อนทอง
แท่งเล็กนี่ เอ่อ ร่วมบุญเท่าไหร่ฮะพระอาจารย์
อ่าแท่งเล็กร่วมบุญหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
หนึ่งกิโลกรัม
ก็จะเขียนชื่อ
ใส่ลงไปอย่างนี้
ใส่ลงไป
เนี่ยจะเขียนชื่อใส่ลงไปอย่างนี้
นะ ครับ
นะจะเขียนชื่อใส่ลงไปอย่างนี้
อืม
นะชื่อของท่านจะถูกจารึก
ครับ
นะใส่ลงไปในก้อนทอง
ครับ
แล้ววันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีการช่างหลอมหล่อก็จะนำทองของท่านหรือรายชื่อของท่านเข้าไปหลอมหล่อ
ครับ
นะหรือจะเขียนเป็นแผ่นก็ได้นะแล้วก็จะมีก้อนใหญ่นะให้ลูกศิษย์ยกก้อนใหญ่ลูกนะยกก้อนใหญ่ให้พระอาจารย์นะด้านหลังพระอาจารย์จะมีก้อนทองก้อนใหญ่
ครับ ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่นี่เท่าไหร่พระอาจารย์ที่เรา
สิบ กิโลกรัม
สิบกิโลกรัมร่วมบุญ
นะก้อน ร่วมบุญเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
แต่ว่าขออภัยว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆนี่ก้อนใหญ่
ก้อนใหญ่
นะน้ำหนักก้อนใหญ่อย่างนี้เลยนะก้อนให้ญ่อย่างนี้เนี่ยเนี่ยนะร่วมบุญเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็จะเขียน
โอ ฮะ ครับครับ ครับก็จะเขียนชื่อ
เขียนชื่อให้ท่านเลยชื่อนามสกุลครอบครัวท่านตระกูลอะไรนะอยากจะให้ฝากชื่อไว้ในนะก้อนทองก้อนนี้อยากจะฝากบุญไว้ในก้อนทองก้อนนี้นะพรุ่งนี้ได้บุญหลายต่อนะหล่อถวายเป็นพระราชกุศล
ครับ ครับ
นะหล่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลด้วยให้กับ
ครับ
นะวันปิยมหาราชก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุญที่ที่สำคัญนะแล้วก็รอยพระพุทธบาท
รอยรอยพระพุทธบาทนี่หล่อกี่รอยฮะ
นะ หล่อสองรอยด้วยกัน
สองรอยอ่าฮะ
พระหัตถ์ นะเป็นรอยนะเท้าเนี่ยฝั่งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา
อ๋อ เป็นสองเท้า
นะ เป็นสองเท้าคือคือคือเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวา
ครับ อืมครับ
นะวันพรุ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันดีท่านอนุชาโยมอนุชา
ครับ
นะเป็นวันปิยมหาราชด้วย
ครับ
นะเป็นวันปิยมหาราชวันปิยมหาราชชาวไทยเราเนี่ยนะรู้จักเป็นอย่างดี
ครับ
นะแล้วก็เราก็จะทำพิธีบวงสรวงพรุ่งนี้
ครับ
นะเชิญทวยเทพเทวดาแล้วจะตั้งใบสีนะพญานาคเก้าเสียน
ครับ
ใบสีเทพใบสีพรหมใบสีต้นใบสีต่อใบสีหลักใบสีปากชาม
อืม
นะแล้วก็มีผลหมากรากไม้นะที่จะนำมาทำพิธีบวงสรวง
พิธีเริ่มกี่โมงพระอาจารย์
พิธีเนี่ยตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
ช่วงเช้าเลย
นะช่วงเช้าเราก็จะเปิดกองบุญ
ครับ
นะใครที่นะสะดวกมา
ครับ
นะก็ขอเรียนเชิญ
ครับ
นะใครที่สะดวกมาก็ขอเรียนเชิญแต่ว่าให้ท่านได้ปิดแมสด้วยนะเข้าร่วมพิธีแต่ว่าวันนี้พระอาจารย์ขออนุญาตเวลาพูดใส่แมสแล้วอาจารย์พูดไม่ถนัดก็เลยจึงขออนุญาตเพราะ
ครับ ได้ฮะพอพระอาจารย์อยู่คนเดียวไม่เป็นไร
อาอยู่คนเดียวเราเว้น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 ระยะห่าง
นะอยู่อยู่ฮะฮะฮะ นะ
พรุ่งนี้ใครที่มาแล้วอ่าไม่อยากจะเอ๊ะถ้านั่งคนเยอะอ่ะอยากจะมาเขียนแล้วก็กลับก็ได้
ครับ
ได้บุญเหมือนกัน
ครับ
นะแค่ท่านตั้งใจมาเนี่ยนะก็จะได้บุญเหมือนกัน
เห็นพระอาจารย์จะสวดพระคาถาด้วย
พระคาถาโดยพระ
พระคาถาบทไหนฮะ
พระคาถาที่ใช้สวดในการหล่อพระมหาจักรพรรดิเนี่ย
ครับ
นะมันเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์และเชื่อมโยงไปทุกที่
อืม ครับ
นะที่ที่ไหนที่พระอาจารย์ไปแล้วพระอาจารย์ได้ไปฝากกระแสนะไป รอยพระพุทธบาทก็ไปสวดมนต์จักรพรรดิไว้แล้วก็ไปฝากกระแสไว้เพราะฉะนั้นทุกทุกที่ที่เราได้ไปสร้างบุญแล้วไปสวดจักรพรรดิเนี่ยเราก็จะเชื่อมมิติของนะภพภูมิ
ครับ
นะทั้งสามภพภูมิ
อืม
นะสามแดนโลกธาตุเราจะเชื่อมมิติทั้งหมดนะรวมกำลังทั้งหมด
ครับ
นะมาแล้วก็มาทำพิธีสวดพระมหาจักรพรรดิ
อืม
เรารู้กันอยู่แล้วว่าบทพระมหาจักรพรรดิบทนี้เป็นบทที่สำคัญ
ครับ
หลักเลยคือบทบูชาพระ
ครับ
นะนะเป็นบทบูชาพระแล้วก็เป็นบทที่เสริม
อืม
นะดวงชะตาชีวิตเสริมกุศล
ครับ
นะเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตท่านและครอบครัว
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นนอกจากที่ท่านจะได้มาเขียนแผ่นทองแล้วท่านยังจะได้มีโอกาสสวดพระมหาจักรพรรดิไปพร้อมกัน
สวด
เสียงที่เปล่งออกมาจะเป็นพุทธบารมีเป็นบารมีของทุกท่าน
สวดกี่บทนะครับพระอาจารย์
พระมหาจักรพรรดิเนี่ย
กี่รอบ
ร้อยแปดจบ
ร้อยแปดจบ
นะพรุ่งนี้เราจะสวด
อ่าเพื่อความเป็นสิริมงคล เราสวดพร้อมกันเลยใช่ไหมฮะ
พร้อมกัน
คือ คือพระก็สวดด้วย แล้วก็โยมมาก็ก็
ญาติโยมสวดด้วยกันทั้งหมด
สวดพร้อมกันเลย เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลกับคนที่ร่วมพิธีทุกคน
ถูกต้อง เพื่อความเป็นสิริมงคลในผู้ที่มาร่วมพิธีเพราะฉะนั้นบทพระมหาจักรพรรดินี้เป็นบทที่สำคัญยิ่ง
ครับ
ในการหล่อพระพรุ่งนี้จะขาดบทนี้ไปไม่ได้เพราะฉะนั้นญาติโยม
อืม ครับ
นะที่อาจจะไม่ได้มานะที่จะฝากนะโอนปัจจัย
ครับ อืม
มาร่วมบุญ
ครับ
นะก็จะเขียนชื่อเขียนนามสกุลจารึกให้ท่าน
ครับ
แล้วถึงเวลาท่านที่สวดได้ท่านก็สวดไปพร้อมๆกับเรา
ครับ
นะสวดไปพร้อมๆกับในการที่เทในขณะที่เทเนี่ยเราจะสวดพระมหาจักรพรรดิ
อ๋อ ในขณะที่เทก็สวดไปด้วย
นะ สวดพระมหาจักรพรรดิไปด้วย
ครับ
นะในขณะที่เราเทเราก็จะสวดพระมหาจักรพรรดิ
อืม
นะให้ สาธุชนทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนา
คืออานิสงส์จากการสวด หรือการสวดแล้วเนี่ย ได้อะไรบ้างอะพระอาจารย์
ถามว่าได้อะไรบ้างเนี่ย
ครับ
พระอาจารย์บอกได้เลยว่า ทุกสิ่งที่เรา คิด
อืม
ทุกสิ่งที่เราตั้งจิตที่เจตเจตนาที่ดีนะ
ครับ
นะคิด ที่ ไม่ผิดศีลผิดธรรม
อืม
การสวดพระมหาจักรพรรดิเนี่ยพระอาจารย์สัมผัสได้โดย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 ตัวพระอาจารย์เอง
ครับ
สิ่งแรกเลยคือหนึ่งได้บุญกุศล
อืม
ประการที่สอง เราจะได้ภาวนาแล้วก็มีสติ
ครับ
นะเราได้เจริญภาวนาการสวดเหมือนเหมือนเป็นการภาวนาไปด้วย
อืม
นะเสียงเปล่งออกจากปากของเราวาจาของเราแต่จิตที่เรากำหนดเนี่ยจะเป็นสมาธิเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
เมื่อจิตเป็นสมาธิเนี่ย บุญที่เราสร้างกุศลที่เราทำเนี่ย มันก็จะเพิ่มพูนขึ้นไป
ครับ
นะก็จะไปหลอมรวมเป็นวิมานเป็นนะ อริยทรัพย์
ครับ
นะให้กับสาธุชนญาติโยม นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็มีพิธีนะการสุมหุ่นหลอมเตาตอนนี้ด้านหลังอาตมาภาพเป็น
อืม ตอนนี้สุมหุ่นหลอมเตาอยู่
สุมหุ่นหลอมเตาเพราะว่าเราจะต้อง
อืม
ต้อง หลอมขี้ผึ้งให้ละลายทั้งหมด
ครับ
นะขี้ผึ้งที่เราปั้นเป็นหุ่นเราจะต้องหลอมให้ให้ละลายทั้งหมดเพื่อที่จะเป็นช่องที่เราจะต้องเท
ครับ อืม
เนื้อทองลงไป
ครับ
นะเนื้อทองลงไป
อืม
นะเพื่อที่จะทำให้ทองที่เราเทลงไปเนี่ยมันจะวิ่งลงไปนะสู่นะด้านล่างแล้วก็ค่อยเต็มขึ้นมาเหมือนบุญกุศลที่เราทำเนี่ยมันจะค่อยเต็ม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 ขึ้นมาจนกระทั่งถึงถึงฐานพระที่ที่ตั้งขึ้น
อืม
นะเพราะฉะนั้น การที่เราได้มาทำแล้วก็ได้มาเห็นในวันนี้ นะแล้วก็จะได้ฝากกระแสฝากบารมีไว้ที่รูปลักษณ์ขององค์พระมหาจักรพรรดินี่เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ที่ดี
ครับ
และเป็นเรื่องที่อยากจะเชิญชวน
ครับ
นะใครที่มาได้ก็เรียนเชิญให้มาใครที่มาไม่ได้ก็ติดต่อคุณแดงเอกคัมภีร์นะหรือจะโทรติดต่อนะกับทางเบอร์โทรศัพท์พระอาจารย์ที่ได้ขึ้นไว้ที่
อืม
Facebook
อืม
นะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามว่าโยมอยากจะนะเขียนชื่อ
อืม
นะเรามีคนเขียนชื่อให้เรามีคนจารึกชื่อให้
อืม
นะจารึกชื่อให้เขียนชื่อให้ทุกท่าน
อืม
ฝากบุญฝากกระแสไม่อยากให้โยมพลาดโอกาสบุญตรงนี้
คือไม่มาเองก็ได้บุญเหมือนกันนะพระอาจารย์นะ
ไม่มาเองก็ได้บุญ
ครับ
อ่าแค่โยมกดแชร์ออกไปนี่ก็ได้บุญละหล่อพระวันพรุ่งนี้
อ๋อ
นะ
นะครับแล้ว
แล้วโยมได้ร่วมบุญก็
ร่วมบุญก็โอนเข้าบัญชี
โอนเข้าบัญช
นะ แล้วก็เดี๋ยวพระอาจารย์จะ
ี
เจ้าหน้าที่จะทำการเขียนชื่อให้ ถ้าบอกชื่อมา
เจ้าหน้าเจ้าหน้าที่จะทำการเขียนชื่อนะจารึกบันทึกนามสกุลของท่านครอบครัวของท่าน
อืม ครับ
นะแล้วก็น้อมอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษพรุ่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการทำบุญให้กับบรรพบุรุษของท่านด้วย
ครับ
นะบรรพบุรุษที่ล้มหายตายจากไปเนี่ยเราก็จะมา อุทิศบุญให้เขาด้วย
ครับ
นะเราเมื่อสวดจักรพรรดิจบเราก็จะนะ
อืม
ให้ทุกท่านเนี่ย แผ่เมตตาไปด้วย
ครับ
นะแผ่เมตตาก็คือการได้แผ่กุศลที่เราทำเมื่อเรามีกุศลมีบุญแล้วเนี่ยเราก็ต้องแผ่ออกไป
อืม
นะแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายแผ่เมตตาให้กับนะ
ครับ
เวนยสัตว์ดวงวิญญาณทุกภพทุกภูมิ
ครับ
นะในวันพรุ่งนี้ด้วย
ครับ ครับ
ในวันพรุ่งนี้จะมี ถวายโลงศพด้วย
ถวายโลงศพด้วย
พรุ่งนี้จะมี
โลงศพกี่โลงครับพระอาจารย์
ทั้งหมด นะเตรียมไว้ในเก้าสิบเก้าโลง
เก้าสิบเก้า โลง
นะพรุ่งนี้จะมีการถวายโลงศพด้วยนะก็อยากจะ
อ๋อแล้วใครจะร่วมบุญโลงศพเนี่ย ร่วมบุญยังไงอะพระอาจารย์
ก็นะแจ้งมาว่าประสงค์จะร่วมบุญโลงศพ
อืม
นะประสงค์ว่าข้าพเจ้าจะร่วมบุญโลงศพวันพรุ่งนี้จะนำโลงศพนะมานะตั้งให้ญาติโยมได้เขียนชื่อเขียนนามสกุลด้วย
อืม ต้องบริจาคเท่าไรครับ ทำบุญโลงศพ
ไม่ต้อง คิดว่าจะต้องบริจาคเท่าไหร่
อืม
นะตามแต่จิตศรัทธาของท่านด้วย
จิตศรัทธา
ใช่ตามแต่จิตศรัทธาของท่านเลย
อ๋อจิตศรัทธาศรัทธาเท่าไรก็บริจาคเท่านั้น
ตามศรัทธานะจะบริจาคเป็นผ้าห่อศพเป็นผ้าขาว
อืม อืม ครับ
เป็นโลงศพเป็นหีบศพอันนี้อยู่ที่ท่านทั้งหลาย นะอยู่ที่ท่านทั้งหลายได้ได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันในวันพรุ่งนี้จะมีบุญหล่อพระพระมหาจักรพรรดิด้วย
อืม ครับ
มีบุญหล่อรอยพุทธบาทด้วย
ครับ
นะแล้วก็มีบุญถวายโลงศพด้วย
อืม
ในวัน